ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
พลเอกและพันตำรวจเอกปะทะกันเดือด ชิงยื่นศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนทวีพ้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมลั่นรับไม่ได้ทำงานความมั่นคง สี่สิบ ปีโดนข้อหาอั้งยี่จากที่ ดี เอส ไอ ค่ะได้มีการส่งหนังสือลับให้กับกกต.ทำการตรวจสอบคดีหัวเลือกตั้งสวขณะที่ฝ่ายสวชุดใหญ่ก็ดาหน้าออกมาตอบโต้โดยเฉพาะพันตำรวจเอกทวีที่กระโดดล็อกเป้าซึ่งท่าทีของบิ๊กสวอย่างพลเอกเกรียงไกรดูน่าจับตาและมีนัยยะที่สำคัญต่อเหตุพลิกผันทางการเมืองโดยวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมีการเปิดเผยถึงกรณีที่สมาชิกวุฒิสภานำโดยประธานและรองประธานวุฒิสภาแถลงถึงการรับเรื่องร้องเรียนทุจริตการเลือกตั้งวุฒิสภาว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า ดี เอส ไอ ไม่รับเรื่องไม่ได้เนื่องจากมีผู้มาร้องทุกข์กล่าวโทษมีการทำโพยและมีการหัวกันผู้มาร้องได้มาพบกับตนและมีการนำโพยมาให้ว่ากลุ่มที่หนึ่งหมายเลขนั้นหมายเลขนี้หัวกันจนถึงหมายเลขยี่สิบตนได้ถามว่าชื่อหมายเลขนั้นของกลุ่มนี้คือใครจะพบว่าเป็นสวอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนและสวลำดับสำรองอยู่สองคนโดยเป็นพยานเอกสารซึ่งไม่มีใครทำได้ถือว่าเป็นอำนาจของความมั่นคงเมื่อเข้าในชั้นคณะกรรมการคดีพิเศษจะต้องพิจารณาว่ามีมูลพอสมควรหรือไม่เพราะการสอบสวนเราจะต้องมีการเชิญคนนอกเชิญผู้เชี่ยวชาญจากสมาคมคณิตศาสตร์แห่งประเทศไทยโดยการตรวจสอบก็พบว่ามีผู้เชี่ยวชาญบางคนมาให้การว่าถ้าไม่มีการหัวกันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้ถ้าจะเลือกคนสิบคนก็ควรสลับกันบ้างแต่นี่ไม่สลับกันเลยลำดับตรงกับโพยซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราสงสัยยืนยันว่าไม่มีเรื่องการเมืองอะไรทั้งสิ้นและเป็นคนที่เคารพทางนั้นเมื่อถามว่าขณะนี้เรื่องเข้าสู่การรับเป็นคดีพิเศษแล้วหรืออยู่ระหว่างการพิจารณาพันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าคณะกรรมการคดีพิเศษมี ยี่สิบเอ็ด คนซึ่งแต่ละคนไม่มีใครที่จะล็อบบี้ได้มีทั้งผู้ทรงคุณวุฒิผู้เชี่ยวชาญที่ตั้งมาจากหลากหลายที่เช่นอัยการสูงสุดสำนักงานกฤษฎีกา นายกสภาทนายความและผบตรซึ่งในปัจจุบันยังไม่ทราบว่าจะรับเรื่องหรือไม่แต่ถ้าท่านสวไม่สบายใจจะเชิญตนมาชี้แจงก็ได้ทั้งนี้จะรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่ต้องให้พยานหลักฐานเป็นผู้กำหนดและเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนคนอยู่ต่างถิ่นต่างที่ของประเทศมารวมกันได้อย่างไรมานอนโรงแรมเดียวกันได้อย่างไรก็เป็นสิ่งที่เขาจะต้องมาตอบซึ่งหลักฐานบางส่วนเราได้มาแล้วส่วนการรับเรื่องในครั้งนี้ทำให้พลเอกเกรียงไกรศรีรัตน์รองประธานวุฒิสภาระบุว่าอาจจะขออนุญาตเข้ายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจตนเองในสภาด้วยนั้นตนก็ยินดีล่าสุดวันนี้ค่ะ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด พลเอกเกรียงไกรกล่าวถึงการเดินหน้าตอบโต้กรณีที่มีการยื่นให้ ดี เอส ไอ รับคดีฮั้วเลือกตั้งสวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นคดีพิเศษว่าจะให้ฝ่ายกฎหมายรวบรวมข้อมูลเพื่อดำเนินการแจ้งความผู้ที่กล่าวหาทั้งภาครัฐและเอกชนฐานทำให้วุฒิสภาเสียหายถูกเข้าใจผิดและในส่วนของกรรมาธิการวุฒิสภาจะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าชี้แจงถึงอำนาจหน้าที่และที่มาที่ไปของการมากล่าวหาวุฒิสภาร้ายแรงเรื่องอั้งยี่ซ่องโจรอาชญากรรมและภัยต่อความมั่นคงและจะเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติหรืออภิปรายไม่ไว้วางใจฝ่ายบริหารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ในประเด็นการดำเนินงานในส่วนของ ดี เอส ไอ ที่กล่าวหาวุฒิสภาเป็นไปด้วยเหตุและผลหรือไม่โดยจะหารือกับสมาชิกวุฒิสภาอีกครั้งแต่คาดว่าจะอภิปรายภายในสมัยประชุมนี้เมื่อถามว่าจะอภิปรายพันตำรวจเอกทวีคนเดียวหรือไม่พันเอกเกรียงไกรกล่าวเพียงว่าเป็นรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องและจะต้องดูด้วยว่าใครอยู่เบื้องหลังทั้งนี้พลเอกเกรียงไกรกล่าวอีกว่าวุฒิสภาจะพิจารณาเข้าชื่อเสนอให้ประธานวุฒิสภาเพื่อดำเนินการส่งต่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยถอดถอนรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องซึ่งคาดว่าเสียงน่าจะเพียงพอเมื่อถามว่าเรื่องนี้เป็นเกมการเมืองหวังล้มสวสีน้ำเงินหรือไม่ทำให้พลเอกเกรียงไกรค่ะกล่าวว่าเรื่องนี้คิดว่าโยงใยมาจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ก็อาจจะมีส่วนหนึ่งแต่ย้ำว่าเรื่องนี้ทำให้วุฒิสภาเสื่อมเสียจึงต้องแถลงข่าวด่วนระหว่างการสัมมนาที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นอกจากนี้พลเอกเกรียงไกรค่ะยังกล่าวว่าการทำงานด้านความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มา สามสิบแปด ปีแต่พอมาดูข้อกล่าวหาในเรื่องนี้ตนรับไม่ได้สมาชิกท่านอื่นก็เช่นเดียวกันที่ทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองทำตามหลักการของกฎหมายรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ